ในยุคสามก๊กที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและการต่อสู้ เล่าอิ้วคือหนึ่งในปราชญ์ที่ใช้ความเฉลียวฉลาดและความภักดี เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงและนำพาสู่สันติภาพ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของเล่าอิ้ว หนึ่งในปราชญ์ผู้มีบทบาทสำคัญในยุคสามก๊ก เขาเป็นบุคคลที่ใช้ปัญญาและความภักดี เพื่อแก้ไขปัญหาและนำพาสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เล่าอิ้วเป็นปราชญ์ที่มีความสามารถในการวางแผนและมองการไกล เขามีความเข้าใจลึกซึ้งในสถานการณ์ และสามารถวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างเฉียบขาด ความเฉลียวฉลาดของเขาเป็นที่ยอมรับในหมู่ผู้นำ และทำให้เขาเป็นที่ปรึกษาที่สำคัญในช่วงเวลาที่ท้าทาย นอกจากความฉลาดแล้ว เล่าอิ้วยังเป็นที่รู้จักในเรื่องความภักดีและความทุ่มเท เขาไม่เพียงแต่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจริงใจ แต่ยังพร้อมที่จะเสียสละเพื่อปกป้องความยุติธรรมและความเป็นธรรม ความภักดีของเขาทำให้เขาเป็นที่นับถือ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง เรื่องราวของเล่าอิ้ว เป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับการใช้ปัญญาและความภักดี ในการเผชิญกับความท้าทาย ไม่ว่าเราจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใดๆ ขอให้เรานำบทเรียนจากเล่าอิ้วไปใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อให้เราสามารถก้าวผ่านทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจและมีเกียรติ